ทุก love ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะเนาะมาจ้ะมา ก็จะรู้สึกเอ่อไม่อยากจะออกนะคะรู้สึกขี้เกียจนะคะจะ หลังจากหยุดเสาร์อาทิตย์ไปนะคะเนาะมาค่ะใครพอมีเวลาก็มาจะมาออกไปด้วยกันนะคะวันละนิดวันละหน่อยนะคะพอได้ burn ไขมันพอได้ขยับไขมันกันนะคะเนาะแม่ลูกอ่อนก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะเจ้าของวันเกิดก็หลับแล้วนะคะวันนี้ ไปเอาพร้อมร่างกายกันเลยค่ะมาค่ะหมุนคอค่ะ สักนิดสักหน่อยนะคะ พอได้ขยับไขมันกันจ้ะ มาค่ะมาทำไปด้วยกันนะคะ ในการพาเพื่อนทำจ้ะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ บิดเอวจ้ะวอร์มร่างกายต่อ เขาบอกว่าสุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเองนะคะเขาว่ามานะคะเอะอะ ว่างก็มาออกสนุกสนุกกับแม่ลูกอ่อนไปด้วยกันนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปเลยจ้ะ แต่ทำต่อเนื่องก็ก็มีหอบอยู่นะคะ ไปจ้ะท่าเบาๆเลยนะคะนะไปอ่ะ หน้าจ้ะ หัวซ้ายขวาจ้ะไป บิดเอวไปด้วยหน้าท้องไปด้วยจ้ะ ย่อไปข้างจ้ะย่อไปข้างจ้ะ เบาๆนะคะนะทำวนไปจ้ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปนะคะ เจ้าของวันเกิดตื่นนอนจากจะเป่าเค้กนะคะ รอพี่ๆกลับมาก่อนจ้ะ
อย่าเปิดเพลง
ลียาจะเป่าเค้กด้วยเหรอลูก
แม่นี่น้ำนะ
ค่ะ
ไม่ใช่น้ำนะ น้ำน้ำ
เดี๋ยวไปทำ ทำไปจ้ะท่ามันไม่ยากเลยนะคะ ขยับร่างกายก็ถือว่าจะออกกำลังกายแล้วนะคะ วันนี้สภาพอากาศบ้านอเมริกาก็เหมือนฝนจะตกจ้ะครึ้มๆจ้ะ ทำอะไรคะลูก พี่ลิยานั่งเล่นอยู่ตรงนู้นจ้ะ นั่งเล่นเลโก้อยู่จ้ะ
ไม่ง่ายเลยวะ
สีอะไร นั่งต่อเลโก้อยู่จ้ะ เจ้าของวันเกิดตื่นแต่เช้าจ้ะวันนี้ รับ รับก่อนไม่เก้าเจอมาขึ้นไล่เนี่ยแหละจ้ะ